ฉะเชิงเทราเมืองแห่งสายน้ำและความอุดมสมบูรณ์ และเป็นที่ตั้งของวัดต่างๆมากมายที่มีชื่อเสียงในระดับประเทศ วันนี้เราจะเข้าชมวัดที่มีความสวยงามทั้งสี่วัดที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกัน พร้อมทั้งประวัติความเป็นมาของแต่ละวัดด้วยนะคะ วัดพุทธพรหมญาณตั้งอยู่ที่เกาะลัด เกาะเล็กๆที่ซุกซ่อนตัวอยู่ในอำเภอคลองเขื่อน ณ ตอนนี้ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ย้อนหลังไปราวหกปีที่แล้ว พระปลัดเอกลักษณ์ปัญญาคโม เจ้าอาวาส ท่านมีจิตศรัทธาอันแรงกล้าและเชื่อมั่นในปฏิปทานของพระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่ทุกคนรู้จักท่านเป็นอย่างดีนะคะ ท่านได้เดินทางมาณที่แห่งนี้ที่เป็นที่ตั้งวัดและอธิษฐานจิต หากมีวาสนาบารมีจะได้พัฒนาที่ดินแห่งนี้ให้เป็นวัดที่สวยงาม เมื่อมาถึงวัดพุทธพรหมญาณสิ่งที่ทุกท่านจะสัมผัสได้ก็คือความสงบร่มรื่น อยู่ติดกับสายน้ำ เน้นโทนสีขาว และประดับประดาด้วยกระจกและแก้ว วิบวับสวยงามมากๆนะคะ ดังภาพที่ท่านเห็นนี้นะคะ ด้วยจิตศรัทธาของญาติโยมนะคะ ส่งผลให้การพัฒนาวัดแห่งนี้เป็นไปได้อย่างรวดเร็วมากๆนะคะ จุดเด่นของวัดก็คือวิหารแก้ว เรือทิพย์วิมาน บนเรือก็จะเป็นที่ประดิษฐานของพระวิสุทธิเทพ สมเด็จองค์ปฐม ปางพระนิพพาน พญายมราช อันนี้ภายในอุโบสถก็จะเป็นที่ประดิษฐานขององค์สมเด็จพระปฐมนะคะ กำลังดำเนินการก่อสร้าง รอบล้อมด้วยพญานาคราชนะคะ การจะมาเข้าชมวัดก็อย่างที่ทราบนะคะ ก็คือต้องนั่งเรือข้ามฟากมาเท่านั้นเหมือนสวรรค์บนเกาะเลยใช่ไหมคะ และที่ตรงนี้ก็จะเป็นศาลาหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะคะ จะได้ใช้เป็นที่ประกอบพิธีและสวดมนต์นะคะ ภายในก็เน้นเป็นสีขาว สะอาดตา แบบนี้นะคะ ณ วันที่มานี้จะมีการสวดมนต์ช่วงบ่ายโมงนะคะ นี่ประมาณ สิบโมงเช้าก็มีคนมานั่งรอแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีการประกอบพิธีสวดมนต์นะคะ เมื่อซูมเข้ามาก็จะเป็นพระพุทธรูปนาคปรกนะคะ งดงามมากๆเลยนะคะ ค่ะ เพื่อเราทำบุญหรือว่าอะไรเสร็จแล้ว ภายในวัดเนี่ยก็จะมีร้านกาแฟไอสวรรค์นะคะ ก็จะมีขนมตาลอร่อยมากนะคะ เมนูด้านซ้ายก็จะเป็นองุ่นโซดานะคะ ด้านขวาก็จะเป็นชาพีช แล้วก็จะนั่งพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็มองไปที่วิวนะคะ วิวบนร้านกาแฟนะคะ สวยงามและร่มรื่นมากๆเลยนะคะ หลังจากที่เราพักผ่อนอะไรเรียบร้อยแล้วก็จ่ายเงินชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะใช้ตั๋วเรือเนี่ยนำมาเป็นส่วนลดได้ด้วยนะคะ ถัดมาวัดปากน้ำโจ้โล้ จุดเด่นก็คือพระอุโบสถสีทองเหลืองอร่าม แบบนี้นะคะ คำว่าโจ้โล้เนี่ยมาจากการที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยท่านทรงวางแผนยุทธการสงครามเข้าตีทหารพม่า โดยการที่ทรงโล้เรือมาตามลำน้ำให้ทหารพม่าเห็นว่าทรงมาเพียงลำพัง ให้ทัพพม่าตายใจแล้วให้ทหารซุ่มล้อมโจมตีจนได้ชัยชนะ และได้เรียกกันต่อมาว่าเจ้าโล้ แต่ต่อมาก็เสียงเพี้ยนเป็นโจ้โล้นะคะ และอีกประวัติหนึ่งนะคะ ก็คือลำน้ำแห่งนี้มีปลากระพงชุกชุม และชาวจีนเรียกว่าโจ้โล้ จากข้อมูลที่ว่านี้มาจากกรมการศาสนานะคะ ที่ระบุการตั้งวัดไว้เมื่อพศสองพันสามร้อยสามสิบหกนะคะวัดมงคลเทพ ก็จะอยู่ห่างจากวัดปากน้ำโจ้โล้แบบไม่ไกลเลยนะคะ ขณะนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ย ผู้คนจะนิยมมากราบไหว้ที่นี่มากๆเลยนะคะ ก็คือมากราบไหว้พระพุทธปฐมบรมมหาอนันตบารมีศรีวิริยะนะคะ ซึ่งจะมีจุดเด่นก็คือองค์สีทอง และมีพระพุทธรูปองค์เล็กๆเนี่ยซ่อนอยู่ในองค์ของท่านเป็นจำนวนมากเลยนะคะ นับหมื่นองค์เลยนะคะ เนี่ยนะคะ ก็จะมีคำนะเตือนใจนะคะ ใจนิ่งใจหยุด ธรรมะผุดขึ้นมาเองแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ชื่อพระพุทธรูปปฐมบรมมหาอนันตบารมีศรีวิริยะ ภายใต้เนี่ยก็เป็นอาคารนะคะ ผู้คนสามารถขึ้นไปกราบไหว้ชั้นบนทางบันไดหรือว่ามีลิฟต์ให้ขึ้นด้วยนะคะ สำหรับผู้สูงอายุหรือว่ากลุ่มฟาสแท็กแบบนี้นะคะ ทางวัดก็จะมีลิฟต์บริการด้วยนะคะ อุทยานพระพิฆเนศคลองเขื่อนองค์ยืนนะคะ นี่นะคะ เราเข้ามาด้านหน้าเราจะมองเห็นเมฆเป็นรูปช้างเลยนะคะ ทุกคนเห็นเหมือนกันไหมคะ พระพิฆเนศปางยืนองค์สำริดนะคะ สำเร็จสมปรารถนานะคะ สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างก็คือเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดฉะเชิงเทรา นับได้ว่าเป็นองค์พระพิฆเนศที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีขนาดสูงถึง สามสิบเก้า เมตร เนื้อองค์ทำจากสำริดประกอบด้วยซิลิคอน แมงกานีส นิกเกิล เหล็ก ดีบุก ตะกั่วสังกะสี และทองแดงนะคะ พระหัตถ์ทั้งสี่นั้นถือดอกบัว มะม่วง กล้วย แล้วก็อ้อยนะคะ แล้วก็ขนุน ขณะที่พระบาทมีหนูกอดลูกมะพร้าว ซึ่งมีความหมายก็คือความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินนะคะ